โอ้ตรงนี้ แล้วจะไม่มีปีศาจมาไล่ผมเหรอวะ นี่ไงมาละ วิ่งเอ้า เฮ้ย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  อะไรวะเนี่ย เออโอ้ มองหากองเฮ้ย อะไรวะ ไหน เฮ้ยแล้ว อะไรฟะ เฮ้ยอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ย เว้าอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ย มาเลย โผล่มาตรงหน้าผมเลยเฮ้ย โอ้ อีกที่หนึ่งอยู่ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย ฮะ ทดสอบเสียงนั้นมันพังดูเหมือนกระจกแตกใกล้กับทางเข้าหลักบ้าเอ้ยใครเป็นคนทำกระจกพังวะเนี่ย ผีไล่ อ่ะ อ่ะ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  ฮะวินาทีหลบหนีก่อนที่จะสายเกินไป ค้นหา รถของคุณก่อน ที่มันจะสายเกินไป อ้าวผมต้องหลบหนีแล้วเนี่ย รถผมอยู่ไหน โอ้ยเสียงหัวใจผมเต้นอ่ะ นี่ไง หลบหนี โอเค หนีได้ไหม เฮ้ย อ้าว ตอนจบที่หลบหนีอ่ะคุณหลบหนีแล้วแต่ว่าต่อไป จะเป็นอย่างไรโอ้โห จบแล้วครับทุกคน ผมหลบหนีได้ป่ะ คืนที่หนึ่ง สวัสดีครับทุกคนผมคือใจว้าเวและนี่ก็คือแมปที่มีชื่อว่า The Cinema Experience นั่นเองนะครับผมประสบการณ์หลอนในการ ในโรงหนังนั่นเองเออในการอะไรวะเนี่ย <laughs> เออเอาละ เช คืนแรกให้เราทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมีใครเข้ามา
Can I have candy, please?
ว่าไงครับ เราคำสั่งซื้อของลูกค้า แจกขนมเหรอโอเคได้ครับผม อ้าวผมยังไม่มีขนมเหรอ อ่ะ อะไรวะขนมอยู่ไหนอะ โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับผม เฮ้ยเราต้องเอาขนมตรงไหนวะเออป๊อปคอร์นนี่ใช่ไหม นี่ไง นี่ครับ เอ้าใช่เหรอ เอาก็เอาให้แล้วไง เอาดิครับ เอา เราลูกอมเหรอหรือว่าอะไร เมื่อกี้นี้ตอนแรกผมฟังไม่ทันนะทุกคน โทษที อ๋อ นี่ไง โอ้ ลูกอม ขนมขบเคี้ยว สแน็คขนมขบเคี้ยวนั่นเอง เอาละจังไดต่อ โอ้ Roblox นี่ไง เฮ้ย เกมอะไรวะเนี่ย แบบอะไรวะ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่
May I get a popcorn?
ป๊อปคอร์น โอเคครับ ป๊อปคอร์น เอาไปเลยครับผม เย่ เรียบร้อย คือเราเป็นพนักงานต้อนรับลูกค้านะเนี่ย เป็นพนักงานขายของ เป็นพนักงานขายของ เอ้ยลูกค้ามาแล้ว
May I get a popcorn?
May I get the popcorn โอเคครับผม ป๊อปคอร์นใช่ไหมครับ ป๊อปคอร์นหนึ่งที่ ได้แล้วครับผม ได้แล้วครับ เอานี่ไปครับผม ป๊อปคอร์น ขอให้อร่อยนะครับผม ไอ้ลูกค้าชอบซื้อป๊อปคอร์นแล้วเข้าไปดูหนังกันอะ มีหนังเรื่องอะไรบ้างเนี่ย ฮะ The Low Bad เหรอ ฮะ
Can I have candy, please?
Candy Piece นี่ไง อ่า ขนม Roblox นี่มา แค่นั้นเรียบร้อย นำขยะไปที่ถังขยะด้านหลังอาคาร โอเค เรานำขยะไปทิ้ง ไหนแล้วขยะของเราอยู่ไหนวะ เออ ขยะเราอยู่ไหนวะ อันนี้ด้านหน้าของเราใช่ไหม โอ้ ด้านนอกของเรา ด้านหน้า แล้วขยะผมอยู่ไหนวะ ตรงนี้เหรอ โอ้ย นึกว่าอยู่ตรงไหน อยู่หลังร้านเลยเหรอ เฮ้ย เราไปด้านนี้ได้ไหม ดู เบิ่งดูว่าเราสิไปทางนี้ได้ปะ อ้าว เข้าไปทางนี้ได้ปะ อุ้ย มืด เป็นตาย้านใช่ปะ อ๋อ นี่คือโรงหนังเหรอ อ๋อ นี่ไงตรงนี้เนาะ อุ้ย เสียงปิดประตู หลอนอะ หลอนไปเองแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็โรงหนัง ตรงนี้ก็โรงหนัง เราต้องเอาไปทิ้งด้านหลังแล้วต้องออกด้านหน้าใช่ไหมเนี่ย ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชาย แล้วเราเอาออกด้านนอก หลังร้านเลยเหรอ โอ้ย ผมหลอนเสียงตัวเองอ่ะทุกคน หลอนเสียงเดินของตัวเองอ่ะ เอาอยู่ตรงนี้ นี่เหรอ เฮ้ยทำไมอยู่ไกลจังเลย อ๋อ เราต้องเดินมาทางนี้นะทุกคน กระโดด โรงหนังนี้น่ากลัวนะ ด้านหลังนะทุกคนดูดิ ป่า รกร้างไปหมดเลยฮะ หลอนนะอย่างเงี้ย โรงหนังมาอยู่อะไรกลางป่าอย่างงี้วะ รอให้ลูกค้า มากขึ้น โอเค เรารอให้ลูกค้าเข้ามาใช้บริการนะครับผม โอเคครับ มาไหมเอ่ย นี่ไงมาแล้ว
May I get a popcorn?
ป๊อปคอร์นอีกแล้วได้ครับผม เอาป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์น เอาละป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์น เอาป๊อปคอร์นไปครับ อุ้ย กี้นี่อะไรวะ เมื่อกี้นี่อะไรวะ ตัวอะไรวะ
Can I have candy, please?
Candy please ได้ครับผม เอานี่ครับผม ขนมขบเคี้ยว ขอให้อร่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ เมื่อกี้นี่น่ากลัวมาก ไม่รู้อะไร ตัวอะไรโผล่มา ลูกค้ามาอีกแล้ว คนเดิมนี่หว่า
Can I have candy, please?
Candy เข้าไปดูโรงหนัง แล้วก็หายไปเลย อยากรู้เหมือนกันว่าลูกค้ามันมายังไงวะ มันโผล่เข้ามาอย่างนี้เลยเหรอ
Can I have candy, please?
เป็นผู้ชายแต่เสียงผู้หญิง เออ เข้าท่านะเนี่ย <laughs> เข้าท่านี่เหมือนกันเนี่ย โอเค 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 ต้องซ่อมเครื่องป๊อปคอร์นเครื่องหนึ่ง โอ้ เครื่องป๊อปคอร์น เครื่องปั่นป๊อปคอร์นพังเหรอ นี่เหรอ ตุบตุบตับตับตุบตุบตับตับ เรียบร้อย ได้แล้ว คืนที่สอง มา คืนที่สองกับเกม The Popcorn เออ ไม่ใช่ The Popcorn The Cinema Experience เออ <laughs> พูดผิด พูดผิดครับ โทษที ยังไงต่อ Wait for customer to arrive รอให้ลูกค้ามาถึง เอ้า เรา เรา เราลองมาดูข้างนอกก่อนดูว่า คิดว่ามันจะเป็นยังไงทุกคน ดูก่อน ดูก่อน ลูกค้ามาถึงมันจะเป็นยังไง ไหนไม่เห็นลูกค้าเลยหรือว่าเราต้องเข้าไปในร้านเปล่าลูกค้าถึงจะเข้ามาร้านปะใช่ปะเออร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 อนี่ไงมาแล้ว
Can I have candy, please?
Candy เหรอทำไมชอบขนมขบเคี้ยว candy จังเลยป๊อปคอร์นไม่ชอบเหรออ่าเรียบร้อยมีอะไรอีกไหมทีนี้มาอีกแล้วยินดีต้อนรับครับผม
Give me a soda.
อยากได้โซดาเหรอ Give me a soda โอเคครับผมโซดานี่ใช่ไหมเรียบร้อยมาอีกแล้วลูกค้ามาอีกแล้วมาไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆเลย
May I get a popcorn?
Popcorn Where I get the popcorn เอาละยังไงต่อมาอีกแล้วลูกค้าโอ้โหลูกค้ามาไม่หวัดไม่หวั่นเลยนะเนี่ย
Can I have candy, please?
Candy please เอาขนมไปจ้านี่เอาไปขอบคุณครับแล้วยังไงต่อทีนี้เฮ้ยไฟดับว่ะเออพลังงานปิดตัวลงอย่างกระทันหันเออไฟฟ้าดับอย่างกระทันหันเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอยู่ด้านนอกอ่าโอเคแล้วผมจะไปไงผมไม่มีไฟฉายตรงนี้มีไฟฉายบออันนี้อะไรวะปืนลูกซองขนาดเล็กมายิงฆาตกรหรือไงเนี่ยโคมไฟโอ้ให้ซื้อเหรอไม่เอามาโดดออกมาทางนี้เลยโอ้โหแล้วเครื่องปั่นไฟเราอยู่ไหนวะเนี่ยเครื่องปั่นไฟอยู่ไหนโอ้ถ้าผมออกมาทางนี้มันจะไม่บั๊กเปล่าวะเดี๋ยวผมลองออกมาทางนี้ครับเป็นไปได้เหรอเครื่องปั่นไฟน่าจะไม่อยู่ตรงนี้นะน่าจะอยู่หลังร้านมากกว่านะหลังโรงหนังมากกว่านะผมว่าจะวิ่งก็ไม่ได้ด้วยซิเนี่ยอืมเครื่องปั่นไฟ โรงหนังออกจะใหญ่ แต่คนทำงานมีแค่ผมคนเดียวเหรอ นี่ไง โอ้ ตรงนี้ แล้วจะไม่มีปีศาจมาไล่ผมเหรอวะ นี่ไง มาละ วิ่ง เอ้า เฮ้ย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  อะไรวะเนี่ย เออ โอ้ มา ผมจะไม่ยอมพลาดอีกแล้ว เมื่อก่อนหน้านี้ผมพลาดนะทุกคน โดนผี โดนเจ้าฆาตกรมันไล่ฆ่าตายอะ จะบ้าเอ้ย ผมรีบซ่อมรีบไป ไปครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิ่งเร็ว ผมจะโดด กระโดด กระโดด มามามา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โห รอให้ลูกค้ามาถึง ตัวอะไรวะเนี่ย เมื่อกี้เนี่ย ผมไม่กล้าหันไปมองอ่ะทุกคน มันไล่ผมเมื่อกี้เนี่ย กลัวหันไปแล้วแบบ เจอมันเซอร์ไพรส์ไง ตายเลยทีเนี้ย เออ ไม่ยอมพลาดอีกแล้ว ก่อนหน้านี้ผมพลาดอ่ะ <laughs> สวัสดีครับ
Can I have candy, please?
อ่า เอา candy ให้ฉันหน่อย เอาลูกอมให้ฉันหน่อย ได้ครับผม นี่ครับลูกอม เอาไปเลยครับ บักคำน้อย ขอบคุณมากครับ เอาละ ดูสิว่าเราจะได้ฉากจบแบบไหน จะเป็น good ending หรือว่า bad ending กันนะครับทุกคน
Give me a soda.
Give me a soda โอเคครับผม เอาโซดา นี่ครับ คุณลูกพี่ เอาโซดาไปเลยครับ มา จะเกิดเหตุการณ์อะไรเปล่า ให้เรามีอาวุธป้องกันตัวเปล่าวะ อย่างเช่นพวกปืนอะไรพวกเนี้ย เออ หรือว่าให้เราวิ่งไปซ่อนหรือเปล่า สไตล์เกมอย่างเงี้ยมันชอบทำอย่างงี้นะ
Can I have candy, please?
Candy please มาเรียบร้อย สวัสดีครับ
Give me a soda.
Give me a soda โอเคครับผม โซดา นี่ครับผม ต้องทำความสะอาด โอ้ยโอ้ย สิบสองเลยเหรอ รอบๆอาคาร คว้าไม้กวาดและกวาดพื้น มองหากอง เฮ้ย อะไรวะ ไหน อะไรวะเมื่อกี้นี้ โธ่ตกใจหมดเลย อะไรวะ ทำไมภาพมันเป็นกระตุกกระพริบกระพริบอย่างงี้วะ อย่านะ เฮ้ย อะไรฟะ โอ้โห ตกใจหมดเลยอ่ะ เฮ้ยแล้ว อะไรฟะ เฮ้ย อยู่ดีๆก็มี jump scare แต่ผมไม่เห็นปีศาจเลยอ่ะ ไม่เห็นฆาตกรอ่ะ ว้า อย่าเล่นอย่างนี้ดิ ผมยิ่งกลัวเนี่ย เฮ้ย อยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ย ว้าโผล่มาอย่างนี้ตกใจ โอ้ย เสียงหัวใจยังไม่หยุดเต้น โอเค นี่ไง หยุดละ ว้า ทำไมภาพมันชอบกระพริบจังเลยวะ ว้าว อีกแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห ตกใจหมดเลยอ่ะ อย่าเล่นอย่างนี้ดิ แน่จริงก็มาเลย มาเลย โผล่มาตรงหน้าผมเลย เฮ้ย โอ้ย อีหยังวะ ฮะ เฮ้ย จอแดง จอแดง อุ้ย อะไรวะ โอ้ย เอาอีกแล้ว อีกแล้ว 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 อ๋อ น่ากลัวเว้ย ทำไมเป็นอย่างนี้วะตื้ออย่างเงี้ย เออ คืออะไรวะ เรากลัวเหรอ อ่า นี่ไง อีกแล้ว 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 เฮ้ย ไม่กล้าเข้าไปว่ะ มันจะมาไล่ผมปะเนี่ยในนี้ อ๋อ โอ้ย มันต้องไล่ผมแน่ๆ อีกที่หนึ่งอยู่ไหนวะ เฮ้ย โอ้ย โผล่มาเรื่อยๆเลยอะ คราวนี้มันต้องไล่ผมแน่ๆ เรียบร้อย คืนที่สาม ว้าว โผล่มาเป็นจังหวะจังหวะ <laughs> ไอ้ฆาตกรโรคจิตตัวนี้มันมีความสามารถพิเศษคือว่าไปว่ามาเปล่าวะ เออ คืนที่สามรอให้ลูกค้ามาถึง ทำไมผมไม่โทรแจ้งความวะ <laughs> เจอขนาดนี้แล้วอะ เออ ยัง รอจนถึงคืนถัดไป คืนที่สามได้ไงวะเนี่ย มาแล้วลูกค้ามาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับ
May I get a popcorn?
ป๊อปคอร์นได้ครับผม เอามาป๊อปคอร์นมาเรามาทำงานต่อกันครับทุกคน <laughs> อย่าไปกังวลเลย มันต้องมีสักทางเนี่ย ไม่รู้ว่าจะได้ฉากจบแบบไหน จะเป็น good หรือว่า bad ending อ่ะ เออ มาลุ้นกันครับทุกคน ว่าผมจะได้ฉากจบแบบไหนกันแน่ สวัสดีครับผม
Give me a soda.
Give me a soda โอเคครับผม โซดาเนาะ นี่ครับพี่ ไป มาแล้ว ยินดีต้อนรับครับผม รับอะไรไหมครับ
Give me a soda.
รับโซดา โอเคได้ครับผม โซดาเอาไปเลยครับ ถูพื้นอีกแล้วเหรอ ต้องถูพื้น คว้าไม้ถูพื้นและถูพื้น โอเค อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม้กวาดธรรมดา ไม้ถูพื้นอยู่ตรงนี้ ผมจะโดนมัน jump scare อีกแบบวะเนี่ย เอ้ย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 ผมกลัวอยู่ โอ้ยกลัวมัน กลัวมันโผล่มาทุกคน ขอย้านมันโผล่มา ย้านมันวืบมาบัดเดียว โผล่มาวืบเดียว โอ้ยตายเลย หัวใจสิวายตาย อย่าเด้อ อย่าเด้อ ขอมีไม้เด้อ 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 มาดูเดี๋ยวค่อยฟาดให้นะ เดี๋ยวค่อยสิฟาดให้นี่ปีศาจตัวนี้ รอให้ลูกค้ามาถึง โอเคครับ รอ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 สวัสดีครับ
Can I have candy, please?
แคนดี้ โอเคครับผม โอเค ลูกค้ามาอีกแล้ว ไม่หยุดไม่หย่อนสักที เออ
May I get a popcorn?
ป๊อปคอร์น ได้ครับผม ป๊อปคอร์นเนาะ ป๊อปคอร์นหนึ่งที่ นี่ได้แล้วครับผม ป๊อปคอร์นหนึ่งที่ เรียบร้อย เอามา เราจะเจออะไร ทีนี้ มาดูซิว่าเราจะเจอปรากฏการณ์หลอนๆอะไรอีก อ่ะ อย่างเนาะ อย่างเนาะ
Can I have candy, please?
Candy please เอานี้ไปครับผม เฮ้ย ฮะ ทดสอบเสียงนั้นมันพังดูเหมือนกระจกแตกใกล้กับทางเข้าหลัก บ้าเอ้ย ใครเป็นคนทำกระจกพังวะเนี่ย ผีไล่ อ่ะ อ่ะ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  ฮะ วินาทีหลบหนีก่อนที่จะสายเกินไป ค้นหา รถของคุณก่อน ที่มันจะสายเกินไป อ้าว ผมต้องหลบหนีแล้วเนี่ย รถผมอยู่ไหน โอ้ย เสียงหัวใจผมเต้นอ่ะ นี่ไง หลบหนี โอเค หนีได้ไหม เฮ้ย อ้าว ตอนจบที่หลบหนีอ่ะ คุณหลบหนีแล้ว แต่ว่าต่อไป จะเป็นอย่างไร โอ้โห จบแล้วครับทุกคน ผมหลบหนีได้ว่ะ